สำหรับการจัดงาน Hatyai Hard Sale สองพันสิบหก นี้นะคะ มีการแถลงข่าวกันไปแล้วที่ศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์ค่ะ จังหวัดสงขลาได้ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลา เทศบาลนครหาดใหญ่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา และหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ จัดการแถลงข่าวการจัดงาน Hatyai Hard Sale สองพันสิบหก ลดสนั่นมันทั้งเมือง แล้วก็ได้มีการลงนามความร่วมมือของผู้ประกอบการในการเข้าร่วมงานด้วยนะคะ มีการมอบรางวัลให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อให้ผู้ที่สนใจร่วมสนุกเนี่ยได้ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกันในงานครั้งนี้ด้วย ภายใต้โครงการสงขลามหาสนุกสุขทั้งปีที่สงขลา เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของสงขลาบ้านเราค่ะ นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กล่าวว่ากิจกรรมนี้นะคะตั้งใจจะทำให้เป็นเทศกาลในการลดราคาสินค้าให้เป็นงานประจำปีของจังหวัดเลยค่ะ ซึ่งก็ถือได้ว่าน่าจะประสบความสำเร็จ สามารถทำให้เป็นที่รับรู้แก่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศได้นะคะ ซึ่งจะเป็นการดึงดูดให้คนเข้ามาซื้อสินค้าในช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยว หรือว่าช่วง low season มากขึ้นด้วยค่ะ โดยจะมีทั้งส่วนลดในส่วนของที่พักโรงแรมนะคะ ที่จะมีราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาท มีส่วนลดตั๋วเครื่องบินเนี่ยราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนลดจากร้านอาหารชื่อดังเมนูหลากหลายเลยค่ะ มีคูปองส่วนลดโรงภาพยนตร์ ศูนย์การค้าเนี่ยลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จึงอยากเชิญชวนค่ะนักท่องเที่ยวทั้งชาวจังหวัดสงขลา จังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะ ให้มาเที่ยวช็อปกินพักกันในงาน Hatyai Hard Sale สองพันสิบหก ลดสนั่นมันทั้งเมืองที่จะเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ